สวัสดีค่ะ หัวข้อการสอนในวันนี้นะคะ จะสอนให้กับอา อาจารย์ท่านที่ไม่ชำนาญในการใช้ PowerPoint นะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ เกณฑ์ของเรานะคะ ที่เรา ได้ สรุปกันนะคะ ก็คือให้ใช้ฟอนต์นะคะ พี เอส แอล เอ็กซ์ ชำนาญนะคะ โดยขนาดของหัวเรื่องนะคะ หัวเรื่องใหญ่เนี่ยมีขนาด สี่สิบสี่ อ่ะ หกสิบ point นะคะ หรือ สี่สิบสี่ point นะคะ ความหนาของเขานะคะ ส่วนเนื้อเรื่องทั้งหมดต้องไม่น้อยกว่า สามสิบสอง point นะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูว่าถ้าในเครื่องของอาจารย์นะคะ ไม่มี point แล้วก็ไม่มีฟอนต์มาก่อนนะคะ จะไปเอามาจากที่ไหนได้นะคะ เราจะให้ดาวน์โหลดมาจาก ตัวนี้นะคะ Drive ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะแชร์ไว้ให้นะคะ หรือถ้าท่านใดต้องการนะคะ ก็ให้ทักทายมาทาง ไลน์ ซี เอ็น ยู Programmer นะคะ ทักทายขอธีมขอฟอนต์ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือลิงก์ที่บอกว่าเราจะแชร์ไว้ให้เป็นธีมและเป็นฟอนต์สำหรับการใช้ทำสไลด์ โดยที่อาจารย์นะคะ สามารถที่จะใส่เนื้อหาเข้าไปได้เลย ไม่ต้องจ้างทำนะคะ แค่เรียนรู้ตรงนี้ไปด้วยกันนะคะ อันนี้นะคะ เป็นลิงก์ที่ถ้าเอามาแปะไว้แล้วนะคะ ขอ enter ใน Drive นะคะ เนี่ยค่ะ เรากดดาวน์โหลดทั้งหมดตรงนี้นะคะ กดดาวน์โหลดลงมาปุ๊บ รอให้มันดาวน์โหลดมันจะนานนิดนึงนะคะ จะมีข้อมูลเยอะมากเลย หนึ่งในนั้นก็จะมีฟอนต์ชำนาญนะคะ ที่เราอยากใช้ เป็นตัวมาตรฐานนะคะ แล้วก็มี ธีมของ PowerPoint ที่ทำไว้หลากหลายพอสมควร แต่ถ้าอาจารย์ท่านใดมีความสามารถในการทำสไลด์ได้ดีกว่านี้นะคะ ก็สามารถเอาไป adapt โดยใช้เกณฑ์เดียวกันก็คือ ฟอนต์ พี เอส แอล เอ็กซ์ ชำนาญนะคะ ตรงหัวเรื่องขนาด สี่สิบสี่ถึงหกสิบ point เนื้อเรื่องไม่น้อยกว่า สามสิบสอง point และเป็นตัวหนาทั้งหมดเพื่อให้อ่านชัดนะคะ อ่ะ เริ่มต้นเลยค่ะ อาจารย์ก็บางคนอาจจะเคยใช้ PowerPoint มาบ้างแล้ว อาจจะใช้แบบธรรมดาทั่วไปไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะคะ ปัญหาที่เราเจอคือเมื่อเราเข้า PowerPoint นะคะ นี่คือการเข้าในโปรแกรม PowerPoint PowerPoint จะประมาณสีส้มๆนะคะ แล้วแต่เวอร์ชันนะคะ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย หลายๆท่านจะยังไม่มีฟอนต์ ฟอนต์ที่ว่าคืออะไร ฟอนต์ที่ว่าก็คือ ตัว พี เอส แอล เอ็กซ์ ชำนาญนะคะ ตัวนี้นะคะ สักครู่นะ อ่ะ นี่นะคะ ฟอนต์ชำนาญนะคะ อ่า นี่ค่ะ สมมุตินะคะ ฟอนต์ชำนาญคืออะไร หาในนี้นะคะ มี พี เอส แอล เอ็กซ์ ชำนาญไหม ถ้าไม่มีนะคะ แสดงว่าในเครื่องเรายังไม่ได้ดาวน์โหลดไว้นะคะ จะทำอย่างไรให้มี พี เอส แอล เอ็กซ์ ชำนาญใช้เหมือนกับ ทั่วๆไปที่เรากำหนดเกณฑ์ไว้นะคะ อ่ะ เรามาดูวิธีกันอย่างที่บอกนะคะ เราจะให้อาจารย์นะคะ ดาวน์โหลดนะคะ มาจาก ลิงก์ที่แชร์ไว้นะคะ ท่านใดอยากได้จะได้ลิงก์นี้นะคะ ทักมาได้นะคะ ใน ไลน์ ซี เอ็น ยู Programmer หรือ ไลน์ ส่วนตัวก็ได้นะคะ หรือในกลุ่มวิชาการก็ได้นะคะ หรือขอจากหัวหน้าวิชาการแต่ละศูนย์ก็ได้นะคะ ก็จะได้เหมือนกันนะคะ พอเอาลิงก์ไปปุ๊บ แปะปุ๊บ กดดาวน์โหลดลงมานะคะ สิ่งที่ดาวน์โหลดมาจะอยู่ในดาวน์โหลดนะคะ ชื่อ zip ไฟล์ว่าฟอนต์ชำนาญและธีม พี พี ที นะคะ ให้เราแตก zip นะคะ หรือ extract ออกมานะคะ มันจะได้เป็นโฟลเดอร์แบบนี้ โฟลเดอร์ก็คือ สิ่งที่เราดาวน์โหลดมานะคะ มันจะแอบอยู่ในนี้นะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ มันจะมี ซี เอ็น ยู Blue ซี เอ็น ยู Building ซี เอ็น ยู Cartoon ซี เอ็น ยู Full นะคะ ซี เอ็น ยู Light Blue ซี เอ็น ยู Red ต่างๆนี้เป็นธีมที่ให้อาจารย์เอาไปพร้อมใช้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราขาดอันดับแรกก่อนที่เราจะเปิดธีมมานะคะ มันก็คือฟอนต์ชำนาญ อ่ะ เอาฟอนต์ชำนาญมาใส่ค่ะ ใส่ยังไงคะ วิธีการง่ายๆ ง่ายที่สุดเลยนะคะ ในช่อง แว่นขยายตรงนี้นะคะ เราพิมพ์เลยค่ะ F O F O นะคะ ฟอนต์ พิมพ์คำว่าฟอนต์เลยค่ะ พอ F O N T ฟอนต์มันจะขึ้นฟอนต์ setting นะคะ แบบนี้ขึ้นมานะคะ ถ้าหน้าจอเต็มจออยู่ก็ ย่อนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะลากนะคะ อีตัว ฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมาค่ะ เข้ามาไว้ได้ สิ่งที่เราดาวน์โหลดแล้ว unzip หรือแตก zip หรือ extract ออกมาแล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ เลือกทุกตัวที่เป็น พี เอส แอล เอส ชำนาญปุ๊บ install for all user นะคะ อย่างนี้ก็ได้ ได้ผลเหมือนกัน บางเครื่องเขาจะสามารถลากมาได้นะคะ แต่บางเครื่องก็คือจะลากไม่ได้นะคะ อันที่เป็น WinRAR นะคะ มันจะลากไม่ได้เนาะ อ่ะ มันถ้ายังไม่แตกซิปนะคะ จะลากไม่ได้เลยนะคะ เราจะต้องแตกซิปมาก่อนนะคะ อ่ะ แตกซิปมา เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ นะคะ ถ้าลากไม่ได้ก็คลิกขวานะคะ แล้วก็ install for all user นะคะ yes นะคะ เขาก็จะ ใส่ลงไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ เรามาดูนะคะว่าหลังจากที่ install เสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไง ปิด ไปก่อนนะคะ แล้วก็เปิดมาอีกทีหนึ่ง เปิด PowerPoint ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็พิสูจน์ค่ะ ในการหา พี เอส แอล ชำนาญตัว P อ่า เห็นไหมคะ เมื่อกี้เราคลิกขวา install นะคะ มันก็เข้ามาเลย อยู่ในนี้เลยค่ะ จากเมื่อกี้ที่เราหาไม่เจอเนาะ ทีนี้ถ้าเป็นสไลด์ดิบๆ ปกติจะเริ่มสอนนะคะ PowerPoint ติดตั้งมาก่อน ถ้าไม่มีต้องไปติดตั้งมา ดับเบิลคลิกขึ้นมานะคะ ถ้าดิบๆเลยนะคะ อ่ะ มันจะขึ้นอย่างนี้ แล้วก็มีธีมภายในของเครื่องให้ แล้วแต่เครื่อง แล้วแต่รุ่น แล้วแต่ยี่ห้อเลยนะคะ สมมุติในกรณีนี้ขอขอใช้แบบธรรมดา ก็คือ blank presentation ก่อน อ่ะ แล้วฟอนต์ตรงนี้เห็นไหมคะ มันไม่รู้เป็นตัวอะไร สมมุติ ทดสอบ ขอพิมพ์ว่า ทดสอบการสอน วิธีใช้ วิธีออกแบบสไลด์ให้น่าสนใจ อ่ะ ตัวนี้นะคะ เห็นไหม ฟอนต์ตัวนี้ไม่ใช่มาตรฐานของเรานะคะ เราบอกว่าหัวของเขาจะต้องเป็น พี เอส แอล เอ็กซ์ ชำนาญ ค่ะ ก็หาเลยค่ะ คีย์เสร็จก็หาฟอนต์ก่อน เห็นไหมคะ แล้วต้องเป็นตัวหนาด้วย แล้วขนาดเท่าไหร่คะ สี่สิบสี่ถึงหกสิบ แล้วแต่ แล้วแต่ point แล้วแต่สไลด์นะคะ วิธีออกแบบต้องไม่น้อยกว่า สามสิบสอง สามสิบสอง และฟอนต์หนา เห็นไหมคะ อย่างนี้เราก็จะได้ใช้ฟอนต์แบบนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขอจบในส่วนของการเพิ่มฟอนต์ในเครื่องนะคะ ต่อไปนะคะจะขออ้างอิงถึงธีมที่เรามีให้หรือตัวอย่างตัวแบบของ PowerPoint ที่ทางฝ่ายสารสนเทศนะคะ เคยทำตัวไว้ให้ว่าเอาไปหยิบใช้ได้เลย โดยไม่ต้องคิดธีมเองนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือ ซี เอ็น ยู Blue ก็มาจากลิงก์ที่ให้ดาวน์โหลดมานะคะ แต่ซิปมาปุ๊บคุณจะเห็นเลยนะคะ ซี เอ็น ยู Blue จุด พี พี ที เอ็กซ์ นะคะ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะอ่ะตัวนี้ค่ะ เป็นธีมเบื้องต้นที่ทำไว้ให้นะคะ อาจารย์ก็เอาเนื้อหาใส่เข้าไปได้เลยตามนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเซตขนาดฟอนต์ขนาดใดๆไว้ให้อยู่แล้ว อาจารย์เลือกใช้เลยนะคะ นี่คือธีมแบบ Blue นะคะ เพิ่มเติมได้ตามความเหมาะสมนะคะ ในกรณีที่ทำไม่เป็นเลยแต่อยากจะเริ่มต้น อ่ะ ต่อไปนะคะ เป็นธีมแบบ ซี เอ็น ยู Building เราจะเน้น background เป็นตึกเป็นหลักนะคะ อ่ะ อันนี้อาจารย์ลองเลือกดูอาจารย์ชอบแบบไหนเนาะ สีสันเป็นยังไงนะคะ ธีมของ Building นะคะ เราก็มีให้เลือกอีกนะคะ เซตฟอนต์เซตอะไรไว้ให้แล้วนะคะ ที่เหลืออาจารย์ก็จัดเนื้อหาให้สอดคล้องนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะเป็นตัวอย่าง อ่ะ เดี๋ยวจะสอนนะคะว่าวิธีหยิบตัวอย่างมาทำให้มันน่าสนใจนอกจากข้อความเยอะๆ ซึ่งมันจะน่าเบื่อเวลาสอนนะคะ ทำยังไงนะคะ แล้วก็จะสอนการใส่ลูกเล่นเล็กๆน้อยๆไปให้เบื้องต้นนะคะ จะได้เกิดความน่าสนใจมากขึ้นนะคะ อันนี้คือธีมแบบ ซี เอ็น ยู Building สองแบบแล้วนะคะ ต่อไปเป็นธีมแบบ ซี เอ็น ยู การ์ตูน อันนี้ก็จะมีความเป็นการ์ตูนประกอบนิดนึงนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเนื้อหาวิชานั้นอาจารย์อยากสื่ออะไรนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เราจะมีธีม background จะเป็นขาวเขียวนะคะ มันก็จะสบายตานะคะ เป็นตัวอย่างของการใส่หัวข้อ summary ใดๆ ให้มันดูน่าสนใจนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เราสามารถก๊อปแล้วไปไปปรับเปลี่ยนเป็นของตัวเราเองได้นะคะ มีรูปแบบให้ใช้เยอะเลยนะคะ แล้วอาจารย์จะใช้มันยังไง เดี๋ยวจะสอนนะคะ นี่เป็นธีมที่สามแล้วนะคะ ต่อไปเป็นธีม ซี เอ็น ยู Full นะคะ ซี เอ็น ยู Full น่าสนใจเพราะว่าเป็นธีมที่มีหัวข้อให้ใช้หลากหลาย ส่วนตัวชอบแบบนี้นะคะ ที่จะเอามา adapt เป็นงาน Presentation ของตัวเองนะคะ มันสวยด้วยตัวมันเอง สีสันใดๆนะคะ ที่มันน่าสนใจอยู่แล้วนะคะ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยทราบนะคะ เนี่ยจะนำเสนอนะคะว่าธีม ซี เอ็น ยู Full เนี่ย มีอะไรลูกเล่นที่แอบอยู่ให้ใช้เยอะเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เห็นไหม ยังไม่หมดเลย จนกระทั่งหน้าจบก็ยังดูสวยงามนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น ซี เอ็น ยู Light Blue นะคะ เรามี Blue และเราก็จะมี Light Blue นะคะ ด้วย Light Blue เป็นยังไงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ สังเกตนะคะว่าธีมพวกนี้ค่ะ ทำไว้ให้แล้วนะคะ อาจารย์สามารถหยิบไปใช้ได้เลยตามความชอบความถนัดนะคะ แล้วก็เนื้อหาที่จะวางโครงเรื่องนะคะ ว่าจะให้เป็นยังไงเนาะ ตัวนี้นะคะคือในส่วนของสักครู่นะคะ ในส่วนของสไลด์นะคะ เดี๋ยวขอโหลดธีมนิดนึงนะคะ อ่ะ ด้วยความที่เราเปิดธีมมาเยอะนะ มันจะโหลดนานนิดนึงนะคะ เราก็เลือกต้นแบบแล้วก็ค่อยมาใส่ในรายละเอียดนะคะ สักครู่นะคะ รู้สึกจะเริ่มหน่วงๆนิดนึงเนาะ เราแค่จัดสรรเนื้อหานะคะ หลายๆท่านเนี่ย ถ้าเจอเองก็จะให้คำแนะนำไปแล้วนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ ใส่ข้อความเยอะๆเป็นยังไง อย่างตามที่ท่านอธิการวันนี้นะคะ ได้นั่งดูแล้วก็ได้ชี้แนะนะคะ แล้วก็ได้ส่งตัวอย่างของทางจุฬามาให้ดูว่าเขาทำน่าสนใจยังไงเนาะ อ่ะ เรามาดูอีกธีมหนึ่งนะคะ ของตัวธีมที่เราทำไว้ให้ก็คือ ซี เอ็น ยู Red นะคะ ตัว Red นี่ก็คือจะออกเป็นสีแดงเป็นหลักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าธีมแบบ Red เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะ เป็นธีมพื้นหลังสีแดงนะคะ ข้อความจะเป็นสีขาว แล้วก็ใส่ตัวอย่างให้นิดนึงนะคะ ว่ามันจะออกมาลักษณะไหนได้บ้างนะคะ แล้วก็มี background เป็นภาพตึกของเรานั่นแหละค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีธีมทั้งหมดให้เลือกใช้ทั้งหมด หนึ่ง Blue สอง Building สาม Cartoon สี่ Pool ห้า Light Blue หก ก็คือ Red หยิบไปใช้ได้เลยนะคะ ในกรณีที่ไม่อยากคิดเองเนาะ แต่ถ้าอยากที่จะทำเองในธีมก็ได้ค่ะ แค่เงื่อนไขก็คือในหัวข้อเนี่ย ต้องไม่น้อยกว่า สี่สิบสี่ point สูงสุดคือ หกสิบ point นะคะ มันจะมองเห็นพอดีเวลาเรานำเสนอ และก็ในตัวข้อมูลข้างใน detail ข้างในนะคะ ต่ำสุดในหัวเรื่องย่อยๆ ไม่เกิน ยี่สิบสี่ แต่แนะนำที่ สามสิบสอง point นะคะ เพราะเวลาสอนนะคะ เด็กจะเห็นพอดีแล้วก็สวยนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ ในส่วนของบทตรงนี้ขอจบไว้แค่นี้ เพราะตรงนี้นะคะ เราอยากจะสอนเนื้อหาการเพิ่มฟอนต์เข้าไป แล้วก็แนะนำธีมมาตรฐานของมหาลัยที่มีอยู่แล้วนะคะ ให้ท่านอาจารย์ทุกท่านได้เลือกใช้กันนะคะ เลือกเลยค่ะว่าถนัดธีมไหนหรือจะสร้างธีมเองก็ได้บนเงื่อนไขก็คือใช้ฟอนต์ ฟอนต์นะคะ พี เอส แอล เอ็กซ์ ชำนาญนะคะ เท่านั้นตัวหนาด้วยเพื่อให้ง่ายในการอ่านนะคะ